อ่ะ
เฮียสวัสดีครับ
ฮัลโหลว่า
นั่นแหละเฮียได้ยินข่าวบ้างปะล่ะ
เด้งข่าวเรื่อง
เออ น้องชายโดนกด
โดนเรื่องอะไร
พอดี มันเป็นเรื่องมันมีเรื่องตอนแรกรอบแรกเลยก็คือเด็ก
ไม่คือเราขึ้นแกงยังเนี่ย
ยังเฮียยังเลย
ยังเลยเหรอ
ฟาร์มกันอยู่เลย เพราะว่าล็อกเก่าว่าจะพร้อมพร้อมทั้งหมดก่อนแล้วค่อยขึ้นไง
แป๊บนึงขอปิดกล้อง
มันประมาณว่าตอนแรกผมก็นึกว่ามีประเด็นเรื่องที่ว่าเด็กผมมันลงสูทแดงลงรูปสูทแดงอะไรไง
อ่า อืมอืม
สรุปว่าเออไม่ใช่ตัดไปมันมีผู้หญิงคนนึงเขาชื่อว่าเฮลมะที่อยู่ซาลีปะ
อ่าเฮลเฮล
เขาปลอมตัวเขาปลอมตัวไปเล่นกับน้องผมสองคน
เคยเห็นอยู่ อ่า
แล้วเขาอ่ะมาถาม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรพี่
อ่ะว่ามาต่อ
นะพี่แล้วเขาเล่นกับน้องผมสองคนแล้วเหมือนเขาพูดเขาคุยอ่ะเนาะ แบบว่าอารมณ์แบบ ถามว่าอะไรวะ แก๊งที่เนี่ยมันมีสูตรแดงอ่ะสองแก๊งแล้วอ่ะถ้าจะตีกับเขาว่าไหวเหรอ
อืม
แล้วถามเขาเหมือนมัดมือชกก็พี่เป็นผมเป็นพี่ผมก็คิดว่าพี่จะตอบนี้แหละว่า น้องผมมันก็ต้องตอบถูกแล้วตอบว่าไม่ไหวก็ต้องไหวครับเพราะเจ้าสูตรแดง
อ่าเราก็แน่วแน่
อ่า แล้วแน่จะสูตรแดงแล้วมาเนี่ยเขาก็สุดท้ายเขาถามเงี้ยย้ำสองรอบ แล้ววันที่ก่อนนะที่มีปัญหา
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลง
เนี่ยพี่ได้ได้ได้
พี่หลงว่างปะ
ว่าไงครับ ทำไม
มาฟัง น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
โทษที
สวัสดีครับอันนี้ใครเนี่ย
ผมฟังน้องเขาเป็นไอ้นี่คนนำแก๊งฮูลิแกนผมรู้จักน้องไง น้องมาปรึกษา
อ๋อ hooligan คืออะไรอ่ะ
แก๊งเป็นกลุ่มอะยังไม่ขึ้น
เพิ่งอ๋อยังไม่ขึ้นอ๋อโอเค
น้องเพิ่งมาล่าสุด อ่าว่ามาต่อ
แล้ววันสองวันก่อนนั่นแหละเขาก็เลยนัดเรียกผม
อืม
นัดเรียกผมประมาณว่า แบบว่านัดมารุมมาคุยนั่นแหละเขาก็นัดทั้งสวอนทั้งแซรี่มาเลยสองแก๊ง20 กว่าคนน่ะ ผมก็สั่งให้น้องผมเก็บของอะไรหมดแล้วเพราะผมก็เดาได้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
วันนี้ขับรถดีนะยิงแม่นด้วย
สุดท้ายไปคุยไปคุยมา เขาก็ ยังถามย้ำผมก็ยังคำเดิมว่าสัญลักษณ์สูตรแดงครับอะไรเงี้ย สุดท้ายมา เขาสองหัวสองแก๊งเขาอะไปเหมือนไปคุยกันแล้วเขาก็ ให้เฮลมาถามรอบสุดท้ายพอเฮลมาถามปุ๊บเฮลแทงผมเลย เอาผมเลย
สองแก๊งเลยเหรอ
ใช่ครับสองแก๊งรุมกระทืบผมเลย แล้วก็ปล้นแล้วก็ วันเมื่อวานก็น้องผมก็โดนปล้นทั้งวันเลย
น้ากรณีนี้ยังไงเนี่ย แต่น้าไม่ได้คุ้มครองอยู่แล้วอะแ
คือ
ต่เองก็ยังไม่ได้ขึ้นสภาแต่
เราต้อง ไม่เราต้องบอกก่อนว่า
เองมาใหม่ด้วยประเด็นเลย
อย่างสมมุติ
ครับพี่
ไอ้นี่มาใหม่แล้วไปแบบคือที่เราได้ยินมาก็คือเองไปประกาศเลยว่าเองจะใช้สูตรแดง
อ่ามีแค่คนที่เฮลที่ปลอมตัวไปถามน้องผมอะนอกนั้นผม ซุ่มฟาร์มกันตลอดเลย
นั่นแหละเขาก็เลยเป็นเรื่องกันขนาดนี้
อ่าใช่ครับใช่
เองก็ว่าจ้างดิเองก็ว่าจ้างคนไปเคลียร์ดิ
เนี่ยน้องมันก็มาปรึกษาผมเนี่ย เพราะผมก็ รู้จักน้องเข้าใจแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วประเด็นคือไม่ใช่อะไรหรอกน้องมาใหม่ ตรงๆเลย นะก็รู้ว่าผมไม่ค่อยอยากให้ใครมากดแก๊งใหม่อยู่ละ
อ่าฮะเองก็ต้องทำเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเองก็ต้องว่าจ้างแก๊งที่เองสนิทด้วยไอ้แก๊งที่เองรู้จักอ่ะ
ครับผม
นี่คำแนะนำนะ
ครับ
อ่ะนะให้คำแนะนำน้องหน่อย
เพราะว่าจะบอกไว้ว่าเราตั้งไว้ว่าไม่ให้ อย่างสมมติเราตัดระบบเครือญาติทิ้งเลยเพราะฉะนั้นการจ้างวานต้องถูกต้อง ใช่
ครับผม
ไอ้อย่างเองไปประกาศอย่างนั้นน่ะความจริงอ่ะเองจะต้องโดน คือความจริงแก๊งในสภาสามารถกระทืบเองได้ทั้งหมดเลยแต่นี่เองเจอสอง ถ้าเกิดว่าเองรู้จักกับคนใน
ครับเข้าใจครับ
ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเอเกียแล้วเองคิดว่าเขาช่วยเองได้มี power พอใช่ไหมเองก็ไปว่าจ้างเขาให้เขาช่วยแค่นั้นเอง
ประมาณนั้น
ได้ครับพี่ แล้วเออว่าจ้างอย่างไงเดียพี่
อยู่ที่เองเสนอเลยพวกพี่ ไม่ได้ ก็อยู่ที่เองเสนอว่ะ เพราะถ้าเองเสนออะไรมาพี่ก็ได้ไปบอกพี่เฉิน
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ในมุมมองพี่ว่าพี่เฉินน่าจะ ฟังอยู่แล้วแหละเพราะว่าด้วยความที่ว่าเองเพิ่งมาด้วย
ครับพี่
ถูกไหมนะ
อือฮะ
ผมก็อยากรู้ไงว่าเฮียแกอยากได้อะไรยังไงไงผมจะได้จัดหาเตรียมไว้
วันนี้ไม่มาด้วยดิ อืมมาอืมอืม เอาเป็นว่าใช้ปากเปล่าก่อนดีกว่าไหม
แต่ว่าอย่าไปมีปัญหากันนะระหว่างแก๊งอ่ะเพราะว่าอันนี้เองยื่นถ้าเกิดว่าเองยื่นมือเข้าไปช่วยคนภายนอกอ่ะก็อย่าไปมีปัญหากับคนในสภาถ้าเกิดว่าสมมติเขาว่าจ้างไงก็คุยให้มันแบบจบแบบไม่ต้องตีอะไรกันแค่เนี้ย
ไม่ยื่นไม่ยื่น ใช่ใช่ใช่ คือพวกผมเน้นจะไปถามก่อนมากกว่าเพราะอย่างน้อยต้องฟังสองฝ่ายวะนะถูกปะล่ะ
อือฮะ น่าจะรู้หมดแล้วแหละว่าต้องทำอะไรอ่ะอ่ะลองดูแล้วกัน
รู้รู้รู้
ครับนะขอบคุณครับ
อ่ะแล้วโดนกดเลยเหรอตอนนี้
ก็เมื่อวานก็ทั้งวันทั้งวันนะเฮีย น้องๆก็โดนนะผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้องก็แหละมันโดนทำงานมันโดน
อ่ะแล้วเขารู้หมดเลยเหรอคนไหนคนไหน
นี่ก็ ใช่ครับเขาจดชื่ออะไรหมดเลย
ทำอะไรกันอ่ะ
จดชื่ออ้าวแล้วไม่เปลี่ยนปลอมตัวแล้ว
ปลอมเมื่อวานปลอมแล้วเฮียปลอมแล้วแต่ว่า อย่างบางคนอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานนะมันจังหวะแบบผมอะควรจะไปส่งคนที่เขามาขอให้ผมไปส่งแต่ผมเฮ้ยน้องไปส่งให้พี่หน่อย น้องผมดันโดนล่อซื้อไปโดนไปล่อเอง
อ่า
ทั้งวันนะไอ้น้องคนนั้นแหละ นี่ดีหน่อยพี่ก็เร่งฟาร์มกันหมดละก็ ขึ้นได้รถกับได้ตู้กันละเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้น่าจะได้หมดละ
อืมกี่คนแล้วอ่ะ
ก็ น่าจะ10 บวกอะพี่มากันตอนเนี้ย
ไม่พอ
ใช่พี่แต่ว่าก็คือให้เร่งฟาร์มกันอะ
ไม่มันเป็นเคสของกรณีคนใหม่ครับมันเขาไม่ได้ซีเรียสครับ ไอ้เรื่องนั้นคือเรื่องกฎห้ามฟาร์มรวมกันคือมันจะแต่งตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาไม่ได้แต่งตัวเหมือนกัน เอาตรงมันก็เหมือนเป็นบททดสอบของเองด้วยแหละแต่ว่าถามว่า แต่ว่าถ้าเองขึ้นสภามาปุ๊บอะเองใช้แดงเลยอะอย่างน้อยเองต้องตีแก๊งได้แก๊งหนึ่งก่อนอะ
อ่าอันนั้นรับอันนี้เข้าใจพี่ มันมีอย่างคนอย่างหาเมลอนมั่งหรือเรียลไทม์เขาก็มาแนะนำให้ผมแบบ ว่าเออบอกงั้นก็ไปบอกเขาว่าให้ใช้สีอื่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอถึงได้จริงๆพร้อมจริงๆก็ค่อยแบบเหลี่ยมใส่แดงอะไรเงี้ย เพราะตอนแรกเขาก็เหลี่ยมมาไง
อืม ก็อย่างว่ามันมีตัวอย่างแล้วอย่างคาเมลอนเห็นไหมยอมได้ยอมถึงเวลาขึ้นมาเลยเห็นปะ
ใช่ครับคาเมลอนก็แนะนำมาอย่างงี้แบบ
พวกพี่ก็โดนเหมือนกันตอนมา เปิดใหม่ๆพวกพี่ก็โดนกดเละเหมือนกัน
โอ้ระดับเฮีย
โดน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 จริง แต่ไม่ใช่ดูไว้แต่เป็น NG ตอนนั้นอะ
อ๋อ เมื่อวานก็เข้ามาตามหาเฮียโทนี่ว่าจะ ขอสูตรจูนรถ R32 เฮียแกไงเพราะผมว่าจะเอา
อืม
R32 แล้ว
เดี๋ยวก็มามั้งโทนี่อ่ะ
ได้ครับ
ก็อย่างที่บอกมันด้วยความที่ว่ามันมีคำว่า เองไม่ได้อยู่ในสภาด้วย ก็ต้องใช้เป็นการแบบ
ใช่พี่
เออให้พวกพี่ไปเคลียร์ให้อ่าอาจจะมีว่าจ้างอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วครับ พวกพี่ก็อาจจะไปจัดการให้เพราะว่าด้วยความที่ เองเป็นแก๊งใหม่ด้วยเพิ่งมาอะไรเงี้ยก็ พวกพี่ก็ถือคติกันอยู่แล้วไม่อยากกดแก๊งใหม่ไม่เคยอยากให้ใครกดแก๊งใหม่อยู่แล้ว ถ้ามันไม่สมเหตุสมผลในเรื่องจริง ถามว่าเรื่องสูตรมันสมเหตุสมผลไหมอ๋อ ก็รู้แหละว่าเองจะขึ้นแล้วทำไมเขาถึงไม่รอให้เองขึ้นทำไมเขาถึงมารีบกดเลยอะไรเงี้ย ในความคิดพี่นะเขาไม่อยากสนุกหรอหรือว่าไง
แต่ว่าวันก่อนหน้านั้นมันก็มีปัญหาว่า มันมีปัญหาว่าเด็กผมมันไปเล่นชิงธงฟ้าแล้วแบบ ไปกระทืบเขาไปอะไรนี่แหละแล้วเหมือนเขาก็ตามมาเคลียร์ปัญหากันวันก่อนนะ แต่นี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยน้องมันเคลียร์ไปแล้ว
ธงมันไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตขนาดนั้นหรอก ถ้ามันไม่ได้บัฟกันแรงอ่ะไอ้การต่อยมันเป็นเรื่องปกติของธง
เยี่ยมดีครับ
สวัสดีซัน
พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ยืมรถหน่อยนะเดี๋ยวมา
มึงของกูอะ
เนี่ยกำลังจะไปเอาพี่
โอเค ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยว พวกพี่ก็เดี๋ยวลองไปถามให้ แต่เอาตรงเลยคือสองแก๊งอ่ะไม่สามารถลุมได้อยู่แล้วถ้าเองขึ้นแก๊งมา
ได้ครับพี่ ใช่ครับพี่ผมก็รอนั่นแหละ
ยกเว้นเองยอมรับ แต่เดี๋ยวพี่ลองคุยให้เดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึงมาละ ก็อย่างที่พี่บอกแหละว่าเดี๋ยว
ครับพี่
มันก็เสนอมาว่าจะให้พวกกูไป
ไอ้เกียร์ของบล็อกช็อปอะไรนี่มีปะ
ไม่มีว่ะ
พี่ไม่รีบสวัสดีครับ
ไม่มีว่ะ
333ตองสามเพื่อน
ก็นั่นแหละว่าจะให้พวกกูไปเคลียร์ให้ยังไง
ตองสามตองสาม
ก็เดี๋ยวกูคุยกับพี่เฉินเอา
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
เรื่องไอ้เนี่ยแหละไอ้บิน
เรื่องอะไรวะ
เรื่องน้องมันมาปรึกษาว่าแบบว่าโดนสองแก๊งลุมอะไรเงี้ย
hooligan เหรอ
เออ กูเลยบอกว่าเออเอาจริงอะถามว่าเรื่องเป็นยังไงกูไม่รู้เรื่องหรอก
นั่นมึงพี่หลง
นั่นแหละกูมา
โอเคพี่
เรื่องเป็นยังไงกูไม่รู้เรื่องแต่เข้าใจป่าวว่า
ไม่เขาเป็นแล้วเขาไปรุมเองเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าไอเนี่ยมันเผลอหลุดพูดไปว่าแบบว่าเหมือนแบบจะใช้สูตรแดงเหมือนกันอะไรเงี้ย กูเลยมองว่า ไอถามว่าเรื่องมันสมเหตุสมผลมันก็มีส่วนแหละแต่คือแต่ว่าถาม
มันมีส่วน เขาตีเขามีเรื่องที่ตีได้เว้ย
ใช่ใช่เขามีส่วนที่ตีได้แต่ถามว่าในมุมมองพวกกูอะพวกกูคิดว่า เออทำไมไม่รอให้ขึ้นแก๊งมาก่อนทำไมรีบไปกดมันจะได้สนุกหน่อยอะไรอย่างนี้อันนี้คือในมุมมองพวกกูถูกว่าบิน
อืมก็ใช่
อ่าอ่ารอขึ้นมาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดไปกดมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ทำไมต้องลุมดีวะ
มันก็ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก
เออทำไมต้องลุมดีวะอยากรู้
แต่มันลุมไอ้เหี้ยแก๊งเดียวก็ไม่ไหวแล้วเด็กเพิ่งมาใหม่ถูกปะล่ะ อยากโดนลุมแบบนี้เลยนะไอ้เหี้ย <laughs> 30 คนได้ปะลุมอะ
ต้องมีอาวุธยังถ้าแกในแกงอะ
ยังครับพี่เพิ่งขึ้นตู้ขึ้นอะไรกันหมดละ
ไม่น้องมันเพิ่งสอบไปลิสต์มาล่าสุดเลยไอ้บิน
ไม่มีพลังกาชาเลยเหรอ
มีพี่ก็มีมันตอน มันก็ไม่เยอะเนอะ
อืม
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
เอาอะไรครับ
ฮัลโหลครับ
เอาอะไรครับเอาอะไรครับเอาข้าวอะไรครับ
เออบิลลี่เอาเข้าเลย
เอาพอกเพื่อน
เอา pork chop สามจาน
โอเคครับ
ครับ อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งมันเรื่องพวกข้าก็ช่วยอะไรเองไม่ได้เว้ยสุดท้าย
ไม่นะบอกนะถามแล้วน้องมันจะว่าจ้างให้ไปคุยให้ ให้ไปเคลียร์ให้ถ้าเป็นการว่าจ้างเราก็
อืม มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม <coughs> เราก็ไม่น่าติดอะไรมากอยู่แล้วนะมึงว่าไง
อืม
ด้วยความที่ว่า
กูเหงาด้วย
เออเผื่อเขาวกสองมาลุมพวกกูมันเลยเฮีย อ่ะบิน
ไม่เขารุมเราไม่ได้เพื่อน
ไม่เราก็โอเคอยู่แล้วไง
ไม่เราโอเคแต่ตามกฎสภามันเขาไม่สามารถรุมเราได้เพื่อน
ไม่ กดถ้าเราโอเคอะลุมได้เว้ย
ไปแล้วเจอกัน
เดี๋ยวครับนะ
นะ
กดสภาอะไรวะอ๋อว่าไง
นะกฎสภาถ้าแบบว่าพวกผมจะโดนลุมสองแก๊งอะถ้าผมพวกผมโอเคอะลุมได้ใช่ปะ
ใช่แล้ว
เนี่ยเห็นว่าบิน
แล้วเรื่องอ๋อหมายถึงเรื่องคนนอกเหรอ
ไม่หมายถึงพวกผมอะสมมติแบบว่ามีสองแก๊งเนี่ยพวกผมไปหาเรื่องมาอย่างเงี้ยแล้วพวกผมแบบว่ายอมรับอะให้เขาลุมอะ
ก็ใช่ไงก็ไอเฉินเคยทำแล้วใช่ใช่ทำได้
เออเห็นป่ะบิน เอ้าเฮียนี่ ไปไหนอะเราวันนี้ รู้นะ
ฮะ
ไปคุยเหรอไปคุยอะไรวะน่ะ
เออมันอะไรเกมจะเปิดใหม่อะไรก็ไม่รู้แล้วมันให้นัดคุยให้
อืม เดี๋ยวผมค่อยโทรไปหาพี่แล้วกัน
โอเค
โอเค
ไอ้บิลลี่ทำอะไรอ่ะ
ทำเองกันบ้างครับนะไม่
ไปแล้ว
รอพี่หลงอยู่ครับเจอกันครับ
จะเอาจริงๆนะพวกเองต้อง อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ให้เป็นอะ
อ่าเข้าใจพี่
คุยให้เป็นยอมได้ยอมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า
ตอนแรกผมก็เงียบแล้วผมก็บอกมึงอย่าบอกใครนะว่าอยู่hooligan หรือว่าบอกใครใส่สูทแดงนะแต่ไอ้สองตัวนั้นน่ะมันหลุดไปปุ๊บโอ้โหงานเข้าตอนเนี้ย
อืม ก็อย่างว่าแหละถามว่าเขามีสิทธิ์ตีไหมเขามีสิทธิ์อยู่แล้ว
เข้าใจพี่เข้าใจ
เขามีสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าถามว่าถ้าเองจะให้พวกพี่ช่วยอ่ะพี่รู้จักเองจริงโทนี่รู้จักเองจริงแต่คือ มันก็ยังติดกฎสภาอย่างน้อยมันต้องมีอะไรมาให้พวกพี่ทำอ่ะไม่ใช่ว่ามาช่วยฟรีๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่พี่ ครับ
เพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้ติดหรอก
เกียร์มาแล้
ฮัลโหลเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ว เอ้ยพี่เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
ใคร
เชฟมาดิ
อ๋อโอเครอแป๊บนึง ขอไปเอาข้าวแป๊บ
ครับพี่
อ่ะมา
เลขอะไรพี่
477เท่าไหร่
ผมเลข382ครับ 2150ครับ
ใช่ ฝั่งเขาว่าน่าจะมีเหตุผลพอแหละในเรื่องการที่จะไปทำเองอะแต่พี่มอง
ถามว่าผมเข้าใจไหมผมก็เข้าใจพี่ฝั่งเขาว่า
อ่า
อันนี้แหละแต่ว่า ก็นั่นแหละพอถ้าคุยได้แล้วรอรอให้ว่าผมขึ้นแก๊งได้ว่าเออผมสบายใจเลยผมเล่นผมพร้อมเล่นก็ได้ก็ได้
อ่า
แต่นี่คือแบบโอ้โหมาทำอะไรไม่ได้เลย
จะ แต่เองจะโดนเรียกเงินเยอะนะถ้าเล่นอ่ะสองแก๊งนี่น้อยแม่งเรียกเป็นแสนแน่ละขึ้นมาทีถ้าสู้ไม่ได้ รอมีอาวงอาวุธสักหน่อยให้มันสู้เขาได้เลยเองต้องขยันคูณสองอ่ะถ้าเองจะสู้อ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้ก็ทั้งวันทั้งคืนเลย
เพราะเขาก็นำมา มีไฟเหรอ
โห นึกว่าเอาน้ำมันมาราดอะพี่ตอนเนี้ย
<laughs>
แม่งโอ้โหทำกันอย่างเดียว
พี่เกียร์สวัสดีครับ
สวัสดีปีเตอร์
พี่เตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโทรศัพท์หาย
ปัญหาคือพี่ยังไม่ถึงลุมว่าทำไมแซ่ลีไม่เล่นเพราะว่าเฮลเขาเป็นคนของแซ่ลีแล้วสวอนเกี่ยวอะไรอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ปะ
ผมว่าน่าจะประมาณว่า แซลีเขาเรียกสวอนมาแบบพี่แล้วสวอนเขาก็ต้องมาเพราะว่าก่อนวันก่อนนะสวอนก็มาคุยกับน้องผมก็ยังคุยดีกันปกตินะพี่ แต่พอมาวันนี้อะเหมือนเขาต้องจำใจเล่นนะ เพราะว่าตอนที่คุยเนี่ยก็คือคุณเฮลก็คุยอย่างเดียวเลยแล้วก็ จ้วงแทงน้องเลย
อืม ตัวร้ายอยู่แล้วเฮลจำได้ป่ะคนดูที่เคยต่อยกูอะไม่เจอกูแทงซะ ก็นั่นแหละครับประมาณนั้น อย่างที่บอกอาจจะสัก คิดว่าไงอะคิดว่าเรื่องเองอะมันควรจ่ายเท่าไหร่อะให้มันคุ้มอะแบบจบเลยเพราะพวกพี่คุยอะจบแน่อะ ถ้าไม่จบก็มาหาพวกกูเองสองแก๊งก็หนุกดิมันเลย
<laughs>
กูชอบเลย
สีแดงเหมือนกันด้วยจะได้ไม่ต้องหายากนะพี่
อืม
ผมไม่รู้ที่พี่ผมเพิ่งมาด้วยผมก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าอัตรามันเท่าไหร่ดีอ่ะพี่ยังเกริ่นไว้ได้ปะล่ะ
ใช่ 100,000ก็อยู่แล้วไม่เกินหรอก
ครับพี่
น่าจะ ต้องดูพี่เฉินด้วยไอ้เหี้ยเดาใจยากคนนั้นอะ อารมณ์จะช่วยง่ายก็ช่วย
<laughs>